สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ ยังไม่พอนะคะ ตอนนี้ยังไม่พอนะคะ ได้ปลาแล้วยังไม่พอนะคะ มาดูย่าพา ห้วยลึกนะคะนี่
กุ้งส่วนกุ้ง
อยู่ใต้นาเขาเลยเด้อค่ะ
คือบ่มีฉันอีแหละก็บ่ได้กิน
ลองสอนเบิ่งกุ้ง เบยอย่าลงเลิกเลยนะยำมาพี่
โอ้ยมันฝุ่นปูนมัน ส่วนมันกุ้ง
ลองส่วนเบิ่ง กุ้งเด้อค่ะ
บ่มีหยังวะส่วนมันเลย
แหนเยอะมากแต่ไม่มีกุ้ง
แต่เก่ามาส่วนคือจังใดแฮะบัดนี้รถดับเบิดอีหยังก็ได้
ดับทุกอย่างบ่
เออ ฮะ ก็มันรถโอ้ยกุ้งใสๆนั่นสวดสวด
ทุกมื้อนี่มันอึดทุกอย่างอะล่ะ
บ่มีบ่มีบ่มี
มันอยู่ตลาดเบิด
โอ้ยเขาจะเอามาใส่ตุ่มเอาเบิดบ่ บ่อยากห้องดอก ยอมเอา อืม แต่เก่าโอ้ย2-3 บาทเท่านั้นแหละ
แต่ก่อนเยอะนะคะห้วยลึกนี่ เยอะมาก นี่หน้าเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ มันติดกับนาเรา ติดห้วยลึกเลยนะคะ
บ่มีบ่มีบ่มี เข้าใจ
ไปจะหาซื้อกินเอาดอก สั่งเขาเจ้าใส่ตุ่มเอากุ้งนะ
บางสอนมันบ่มีเจ้าก็
20 บาทก็เหลือกิน เอาลองย่ำมันขี้เต้าบ่นี่ นี่ย่ามแต่ต่อฟังมันนี่ สวิงมีอันเดียวค่ะ เปลี่ยนกัน อันนี้คือ ยำแมงขี้เต่านะคะ
เจ้าก็บ่มี
บ่มี
โอ้ยดับเบิดแล้ว เศร้าสวนเศร้าหา
มันดับนะเบเนาะ ถอยหลังนะคะ ยามมันขี้เต่าคือเขาต้องสอนถอยหลังไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวสอนน้องๆนั่น แม่กินทันดีได้ตัวหนึ่ง
ยังเบะ
นั่นเด้เกี่ยวกับนาไม่กี่เจ้า
ใส่ เบิ่งอยู่จะแม่นอึดจะแม่นอยาก
เกี่ยวกันหน้านี่ เออ
นี่เด้อค่ะใส่ละแมงขี้เต่า
ฮันดีเกี่ยว เจ้าหน่อย
แมงขี้เต่า
ฮันดีกุ้งก็ได้เห็นอยู่เอากระตามาใส่ เอากระตามา ตอนนี้ที่เจ้านี่กิน เอาออกก่อนนี่ โบ คือมันบ่ออก
ปลาคอนเมื่อกี้นี่
จ้ะ ไปละอัน
ปลา เมื่อกี้ไม่ได้ขีดตมด้วยค่ะเลยเอามาล้างน้ำ โอ้ย จะแม่นลงไปเลิกอยู่หม่องใดก็บ่คัก นี่ มาชม มาชม
เดี๋ยวจะวิ่งไปสอน
เอาออก เขาเทใส่บัดนี้ นี่เด้อค่ะ ให้ดู ให้ดู ปู อันนี้ปูนะคะ นี่ ขาวงามอวยสวยบัดนี้
โอ้ย
อึดคัก ได้กุ้งอยู่จักตัวกะเบะ
กุ้งครับ
ได้กุ้งสามตัวเด้อค่ะ แมงขี้เต่าตัวหนึ่ง เขียดจะนาตัวหนึ่ง ไป จังใดเฮาก็รอดหลายคาบอยู่ดอกนี่ เฮาได้
แจ้ง
ได้ปลา ให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆก่อน นี่เด้อค่ะ ปลาที่งมมาเมื่อกี้เด้อ ล้างเรียบร้อย ลงมาล้างโกนห้วยพี้ละ น้ำจังใสนะ แมงขี้เต่าตัวเดียว นี่นะคะ ผลงานนะคะ ผลงานย่าพานะคะ
เอ้า ไปสอนมันนะ
แล้วก็ปู เดินทางกลับบ้านกันนะคะ ย่าพายังไม่อยากหยุดนะคะ ยังอยากสอนอีกอยู่ด้วยค่ะ อึบ ไปอยากสอนก็สอนให้มันคุ้ม บ่ให้ลงเลิก นั่นแมงขี้เต่า ยังไม่อยากกลับนะคะ ตอนนี้ย่าพา จะเป็นเราขยันค่ะ ห้ามก็บ่ฟังดอก ทำได้คือพามานี่แหละ มาด้วยกันนี่แหละ
มาเลย ลองเบิ่งวัตถุอันนี้
โอ้ย มดแดงสมหลาย ไปอยู่ใต้อันนั้นมัน
ก่อนนี้มันจะอีหยังบ่
อิหยังบ่อน
จังหน่อยมันก็จะได้มาสอนเขียดหน้าแหละไปปนพี่น้องเอ้ย เขียดโม่ก็อึด
ใช่ เขียดจะหน้าแล้วมันแซ่บ
เขียดจะนา ห้องเอฟเอฟนะ
ตะกี้บ่ได้อึดแบบนี้ แนวกินนะ เดี๋ยวนี้อึดคัก
มันบ่มีเขียดก็บ่ได้ไปเปิด ยังบ่ทันได้เปิดไปเขียด
อึดคัก อึดคักปีนี้
อึดคักอีหลี <laughs>
เบ้พักหยังก่อนนี่เบ้
ฮะ
เก็บผักหยัง
เก็บผักกระเดียง
ผักกระเดียงเด้อค่ะ
กระเดียงเด้อ
ไม่รู้ภาษากลางเรียกว่าอะไรนะคะ อีสานเขาเรียกผักกระเดียงมึงเนี่ยค่ะ ยอดขาวๆ เขียวๆ อวบๆ
เป็นดอก เป็นดอก
เซาสอนแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เซาแล้ว
มันสิเอาเมือบ่เบิด อย่าโลภ อย่าโลภ ได้พอกินแล้ว ได้ปลาแล้ว
จังว่าหั่น
ซ่อนก็บ่ได้
ซ่อนบางกุ้งก็บ่มี
มันอึด กุ้งอึดค่ะ บ่คือตะกี้เด้
แต่เก่าโอ้ย มาสวน 2-3 บาทเท่านั้น กุ้งก็ได้ นี่บ่มี
แต่ก่อนเยอะจริงๆค่ะ สมัยแอดเด็กๆ โอ้ย
บ่มีก็บ่เอา
บ่มีก็บ่เอา เก็บผักเก็บหญ้าแล้วก็เมือละบัดนี้ ได้ปลาแล้วล่ะ
คนปลากลับบัดนี้โอ้ยมาปลาแวนเมียมันทอน มันละกินปาน
ผักกระเดียงนะบ่เบะ
เออลวกดีๆแล้วโอ้
มันหอมไงผักอันนี้ มันแก้หยังก่อสรรพคุณมัน
คนเป็นโพกเป็นบวม เจ้าก็กินลวกกิน
แก้บวมบ่
แซ่บมันขมหวานหวาน
มันขมหวาน มันหอมพร้อม ข้อยมักกินมัน
กินเป็นเบิดหั่นละผักหญ้าผักลาว บ่มีอีหยังบ่มีสาร ดีๆ แล้วก็
โอ้ ข่อยเล่ามาขี้ไล่เด้เบะ ข่อยเล่ามาอยากเฒ่า
งาม น้องนี่นะ นี่สิมายำนี่นะเจ้านี่
ชวนสาวไพมา จังมีหมู่มายำซอยกัน
โอ้ย เขามายำสุกี้
ยำหลายๆ คนมันจังได้ อันนี้เฮาผัดสวิงอันเดียว
ใช่
บ่แม่นสวิงเจ้าของเพราะ สวิงเจ้าของขาดเบิดละ ต้องได้ซื้อใหม่ ซื้อสวิงใหม่ อันนี้ยืมสวิงหน้ามา โอ้ ลมเย็นค่ะ
จังไหนเขาอีน้องออกดีด
เออ
บ่อยู่เขาดอกเมื่อย
เกี่ยวข้าวแล้วล่ะกะสอนละบัดนี้ค่ะ นักล่า เยอะมากบ้านวังเยี่ยม นักล่าวัยรุ่นก็เยอะนะคะ เขาเจ้ามาหาอยู่หากิน สอนปูสอนปลา ธรรมดาแล้วเขาเจ้าหนุ่มเนาะ
อันแรก
คนหนุ่มหากินมันก็แข็งแรงกว่าผู้เฒ่า เบ้งข่อยเก็บมามันเฒ่า เจ้าเบิ่ง เจ้าสิส่องมาอยู่บ่
ใช่
เบิ่งเอาอยู่
อันนี้
เออ มันเฒ่าอันอยู่หนองนั่น จะบอกข่อยเล่าเอานะ บ่เป็นตาเอาก็บ่เอา
เอาละ
มันเฒ่า
เอาอันนี้
เออ มันเฒ่าบ่เอาอันนี้ อันนี้งาม อันนั้นทิ่มลงเลย มันเฒ่าโพด
ปลาเวนกินน่ะ
โอ้ เบิ่งเนี่ยค่ะ งามแท้
อ้วนเขา
ผักกระเดียง
โอ้ย ไป อันนี้เมื่อ
เมือละบาดนี่ พร้อมละบาดนี่ ล้างสวิงเนี่ยเบะ
จังอันมาสอนใหม่แมงขี้เต่า
เออ เจ้ามากับหมู่ ชวนสะใภ้มา
มันแตกพุ่นเลย
แม่น
แมงขี้เต่าแมงกระดานเนาะ
แม่น มันยำผู้เดียวมันบ่ได้ละ มันต้องยำหลายๆ คนมันจังแตก สวิงล้างนะบ่
ล้าง
ล้างแล้ว ไปละบาดนี่กลับ เมือละค่ะ เมือละค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก่อนนะคะ ไปกินข้าวอยู่ไสนี่เบะ หน้าป้าออน เดี๋ยวไปกินข้าวอยู่บ้านสวนป้าออนเหมือนเดิมนะคะ อยู่นาป้าออนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพาแฟมิลี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ